หลังจากที่สืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ได้มีการเผยแพร่การจับกุมตัวนางสาวออนอุมาหรือแซนดี้กระเป๋าหลุยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ต่อมาชุดลาดตระเวนออนไลน์ได้รับแจ้งเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนทางเพจสืบสวนนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี เข้ามาอีกเป็นจำนวนมาก โดยนางสาวออนอุมาหรือว่าแซนดี้กระเป๋าหลุยได้ประกันตัวแล้วหลบหนีไปทำอาชีพหลอกขายของแบรนด์เนมผ่านทางกลุ่มออนไลน์กลุ่ม Open Chat The Sandy Brand สอง ซึ่งกลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นจำนวนมาก แอบอ้างขายกระเป๋าแบรนด์เนมนำเข้าจากต่างประเทศในราคาถูก รับผ่อนของ รับ พรีออเดอร์รุ่นที่หายากมาก ที่ไม่มีการผลิตแล้ว มูลค่าความเสียหายหลายล้านบาท แซนดี้อ้างว่าขายกระเป๋าแบรนด์เนมมาเป็นเวลากว่า เก้า ปีแล้ว แต่มีปัญหาในช่วงโควิด การนำเข้าจากต่างประเทศมีความล่าช้า เป็นเหตุให้ผู้ที่สั่งซื้อนั้นเกิดความไม่พอใจ ต้องการเงินคืน แต่ตนขอหักค่ามัดจำ ซึ่งผู้สั่งซื้อไม่ยินยอม ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนติดตามจับกุมตัว นางสาวออนอุมา หรือแซนดี้กระเป๋าหลุย ได้ที่อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี จากการตรวจสอบยังพบหมายจับในระบบอีกจำนวน สิบ หมาย ซึ่งในชั้นจับกุมผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตามหมายจับ โดยให้การในชั้นจับกุมว่าตนเองขายกระเป๋าแบรนด์เนมมาเป็นเวลากว่า เก้า ปี แต่มีปัญหาในช่วงโควิดที่ผ่านมา การนำเข้ากระเป๋าแบรนด์เนมจากต่างประเทศมีความล่าช้า เป็นเหตุให้ผู้สั่งซื้อนั้นไม่พอใจต้องการเงินคืน แต่ตนเองนั้นหักค่ามัดจำ ซึ่งผู้สั่งซื้อไม่ยินยอมจึงถูกผู้เสียหายนั้นแจ้งความดำเนินคดี จึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสน.เทียนทะเลเพื่อส่งศาลต่อไป โดยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า นางสาวออนอุมาหรือว่าแซนดี้กระเป๋าหลุยคนร้ายรายนี้มีพฤติกรรมการกระทำความผิดก่อเหตุซ้ำซากไม่เกรงกลัวกฎหมาย แม้จะถูกจับกุมแล้วหลายครั้ง ก็ยังก่อเหตุซ้ำๆไม่เชื่อคำอ้างของผู้ต้องหา จึงขอให้พี่น้องประชาชนที่ถูกหลอกแจ้งผ่านทางเพจหรือท้องที่ที่แจ้งความเพื่ออายัดตัวดำเนินคดีส่วนท่านใดที่ถูกชักชวนให้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมผ่านทางกลุ่มดังกล่าว ให้ตรวจสอบเพื่อยืนยันก่อนทุกครั้ง และขอฝากหากพบเบาะแสอื่น สามารถแจ้งมาได้ที่เพจสืบสวนนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มาโดยการบันทึก การจับกุมนะครับแล้วก็